ในทุกๆมหาลัยอ่ะมักจะมีตำนานเว้ยเหมือนกับหนังที่กูกำลังจะเอามาในเรื่องเนี้ยคือเรื่องเทอม3เว้ยก่อนอื่นเลยอ่ะกูขอเกริ่นก่อนนะกูขอบคุณมากๆอ่ะสำหรับสัปเหร่อผลตอบรับอ่ะออกมาโอเคมากๆอ่ะซึ่งกูดีใจมากๆเลยเว้ยขอบคุณจริงๆนะตอนแรกอ่ะกะว่าจะทำธี่หยดเลยตามที่พูดไว้อ่ะในท้ายคลิปที่แล้วแต่ว่ามีเรื่องหนึ่งเว้ยที่กูอ่ะเห็นว่ามันคืออันดับ1 Netflix อ่ะคือเรื่องเทอม3นี่แหละเว้ยแต่ไม่ได้ออกมาพูดทีเดียว3เรื่องสั้นหรอกนะกูจะมาแยก part เว้ยอย่างวันเนี้ยกูจะมาพูดถึงเรื่อง ขบวนแห่ไร้หัวเว้ยเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับมหาลัยหนึ่งในเชียงใหม่อ่ะซึ่งมีตำนานที่บอกว่าแม่นางอ่ะใช่ไหมเขาเรียกแม่นางวะที่ไปตกหลุมรักคนแบกเสลี่ยงอ่ะก็เลยถูกประหารเว้ยแบบตัดหัวไปเลยอ่ะก็เลยกลายเป็นขบวนแห่ไร้หัวเว้ยมันจะมีศาลหนึ่งศาลแม่นางอ่ะเอ้ยศาลเจ้านางบอกว่าวะเออนั่นแหละที่มีคนว่ากันว่าถ้าคนที่ไม่ได้เป็นคนรักกันอ่ะแล้วไปขอพรอ่ะจะต้องตายเว้ยมันก็เลยเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาอย่างเทอม3ตอน ขบวนแห่ไร้หัวแสดงนำโดยคุณตาต้าเว้ยแล้วก็อีกคนนึงที่เป็นผู้หญิงอ่ะกูไม่รู้จักชื่อเขาไม่เคยเห็นหน้าด้วยน่าจะเป็นนักแสดงใหม่หรือเปล่านะใครรู้ก็บอกด้วยนะเว้ยเรามาพูดถึงตัวบทกันก่อนบทอ่ะกูว่ามันก็โอเคนะแต่ว่าผีอ่ะไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นอ่ะแล้วก็ผีค่อนข้าง ใช้คำว่างี่เง่าอ่ะตัวละครอ่ะมันพยายามที่จะสื่อออกมาว่ามันเป็นเพื่อนกันแต่ความรู้สึกที่มันสื่อออกมามันเหมือนแบบตัวละครมันรักกันอยู่แล้วอ่ะรักกันในรูปแบบเพื่อนอย่างน้อยๆอ่ะก็ควรเป็นคนรักกันเว้ยลืมพูดถึงตำนานเจ้านางไปเลยเจ้านางอ่ะอารมณ์แบบเจ้าหญิงมั้งที่แบบไปตกหลุมรักทาสอ่ะแล้วก็ถูกพ่อตัวเองอ่ะสั่งตัดหัวเว้ยก็เลยเกิดเป็นตำนานแล้วก็ศาลนั้นขึ้นมาเด็กในมหาวิทยาลัยนั้นอ่ะก็เลยนับถือเว้ยแล้วก็ให้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เว้ยแบบคนที่รักกันเท่านั้นอ่ะที่จะไปขอพรแต่บางคนก็บอกว่าเป็นกุศโลบายอ่ะทำให้คนที่ไปจีบสาวอ่ะได้แฟนเว้ยอะไรประมาณนั้นนะขอพูดถึงการแสดงหน่อยนะคุณตาต้าแสดงได้ดีมากๆอ่ะดีสุดๆอ่ะกูไม่ได้อวยจากสัปเหร่อนะแต่แกแสดงดีแล้วดูแบบเป็นธรรมชาติสุดๆอ่ะตัวละครผู้หญิงเหมือนกันกูไม่รู้จักชื่อเขาแต่เขาเล่นดีมากดีสุดๆแต่ว่าเหมือนบทและการตัดต่อมันไม่ได้ส่งให้เขาสื่ออารมณ์ออกมาได้ดีกว่านี้เขาไปได้สุดกว่านี้อีกเว้ยโดยเฉพาะฉากเจอผีอ่ะเขาแบบจะตกใจก็ไม่ตกใจจะกลัวก็ไม่กลัวเว้ยมันยึกยึกยักยักอ่ะอธิบายไม่ถูกเหมือนกันเรามาเข้าสู่ตัวละครผีกันดีกว่า makeup ในเรื่องนี้กูว่าโอเคเลยนะเว้ยโอเคมากๆอ่ะแต่ก็ยังเหมือนเดิมอ่ะที่กูเคยบอกในคลิปที่แล้วการหลอกผีอ่ะไม่จำเป็นต้องเสียงดังก็ได้เว้ยแล้วก็ไม่รู้เกี่ยวกับงบประมาณหรือเปล่านะมันจะมี CG อ่ะที่แบบเหมือนลากหัวตัวละครกูใช้คำว่านางเอกแล้วกันลากหัวไปอ่ะมันดูลอยเว้ยโอเคอาจจะงบน้อยจริงๆก็ได้แล้วก็ production อ่ะก็ถือว่าทำมาได้โอเคเลยเว้ยแล้วก็เนื้อเรื่องมันก็ไปได้เรื่อยๆอ่ะมันกูพูดตรงๆเลยนะเรื่องนี้คือเรื่องที่ดีที่สุดเลยเว้ยใน3เรื่องที่ทำออกมามันดีจริงๆว่ะทั้งการแสดงทั้ง makeup ตัดต่ออะไรประมาณนี้แต่มันก็ไม่ได้ดีถึงที่สุดอ่ะมันเป็นเพียงเหมือนแบบว่าหนังสั้นอ่ะ feel เหมือนอังคารคลุมโปง extreme อ่ะประมาณนั้นเลยเว้ยมันเป็นแบบเรื่องที่ผู้กำกับแต่ละคนทำออกมาอะไรประมาณนี้ถ้ากูให้คะแนนในตอนนี้นะตอนที่ชื่อว่าขบวนแห่ไร้หัวกูให้ที่4เต็ม10เว้ยมันยังขาดหลายๆอย่างอยู่ถ้าหากได้ทำออกมาเป็นหนังยาวจริงๆอ่ะแบบเนื้อเรื่องเยอะกว่านี้หรือไม่ได้ตัดกระชับแบบเนี้ยมันอาจจะได้คะแนนที่มันเยอะกว่านี้เว้ยที่ให้ขนาดเนี้ยเพราะว่าตำนานเว้ยตำนานมันอาจจะเป็นจริงก็ได้อะที่แบบมีตำนานแม่นางอ่ะที่ตกหลุมรักอะไรประมาณเนี้ยกูไม่รู้หรอกนะกูไม่ได้เรียนมหาลัยตรงนั้นเว้ยใครรู้ข้อมูลอะไรมากกว่านี้เพิ่มเติมอะไรเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะเว้ยขอบคุณครับ พวกมึงนึกถึงผีกันนะเว้ย ผีในความทรงจำอะผีตะเคียน ผีอะไรเงี้ย ผีกระสือ ผีปอบอะไรเงี้ย แต่ถ้ามึงดูเทอม3ในตอนที่2อะมึงจะไม่ได้เห็นผีอะไรแบบนั้นเว้ย มึงจะเห็นแบบปีศาจ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เทอม3ในตอนที่2เว้ย ตอนที่ชื่อว่าพี่เทคอะคือตอนที่กูไม่ชอบที่สุดแหละไอ้เหี้ย นักแสดงอะดีมากเลยนะเว้ย cast ออกมาได้แบบโอเคอะคุณจำอย่างเงี้ยโคตรดีโคตรโอเคอะอะไรเงี้ยแต่ว่าติดเรื่องเดียวเลยเว้ยคือเรื่องผีอะอ่ะเดี๋ยวกูลองมาเล่าเนื้อเรื่องให้พวกมึงฟังก่อนดีกว่า มันเกี่ยวกับมหาลัยที่มีการรับน้องอะที่เรียกว่าพี่เทคอะไอ้เหี้ยตอนแรกกูคิดว่าแบบว่ามันจะเป็นหนังแบบโซตัสอะไรเงี้ยซึ่งแม่งก็โซตัสจริงๆเว้ยแต่โซตัสในรูปแบบของผีอะมันเล่าถึงตัวละครหนึ่งเว้ยที่เป็นรุ่นพี่อะที่แบบเหมือนไม่ชอบอะไรแบบเนี้ยไม่ชอบการโซตัสอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มีรุ่นน้องเว้ยที่ชื่อว่าซันอะที่ได้รุ่นพี่คนนั้นเป็นพี่เทคแต่แม่งมันยังไม่เฉลยนะเว้ยว่าใครเป็นพี่เทคอะแล้วพอใกล้ๆวันอะมันมีหนังสือเล่มหนึ่งเว้ยเอามาให้ไอ้ซันอะจากพี่ชื่อว่าอะไรสักอย่างกูจำไม่ได้แล้วนั่นแหละแล้วไอ้ซันเว้ยแม่งก็ยิ้มมีความสุขเหมือนแบบว่าพี่เทคให้ของอะไรประมาณเนี้ยซึ่งคนที่เล่นเป็นพี่เทคอะก็คือคุณจำเว้ยแล้วก็แบบรู้สึกร้อนใจอะไรประมาณเนี้ยแล้วคุณจำก็แบบพยายามหาตัวเว้ยว่าใครเป็นคนเอาของไปให้รุ่นน้องอะไรประมาณเนี้ยสรุปเว้ยถ้าให้พวกมึงเดานะพวกมึงคงเดาว่าเป็นผีใช่ปะใช่ใช่มันเป็นผีเว้ยแต่มันไม่ใช่ผีที่มึงคิดอะมันเป็นแบบปีศาจอะนึกออกปะถ้ามึงดูหนังฝรั่งอะไรเงี้ยมันจะเป็นแนวปีศาจมากกว่าผีเว้ยอย่างซีนที่2ตัวละครไปเจอความจริงว่าเป็นผีอะไอ้เหี้ยแม่งมันแบบมันเกินจินตนาการที่กูจะคิดได้เว้ยตอนแรกอะกูคิดว่ามันเป็นผีรุ่นพี่เว้ยที่แบบเป็นผีจริงๆอะแต่อันนี้แม่งมาดูเป็นปีศาจเป็นคำสาปอะไรประมาณเนี้ยจริงๆแล้วอะกูไม่ค่อยอยากจะพูดถึงตอนนี้สักเท่าไหร่อะซึ่งมันไม่สนุกเลยเว้ยสำหรับกูอะมันดูแล้วมันออกแนวน่าเบื่อแต่มันก็ทิ้งท้ายไว้นะเว้ยว่าตัวละครน้องอะอย่างซันอะเหมือนเป็นคนที่แบบชอบแนวโซตัสอะขนาดผีหลอกขนาดนั้นแม่งออกมาจากตึกร้างไว้แล้วก็ทำเพลงแบบโซตัสอะไอ้เหี้ยแม่งมันมึงคิดไม่ได้เหรอวะแค่เนี้ยถามจริงเหอะอ่ะกูขอพูดการแสดงในเรื่องนี้หน่อยดีกว่าคุณจำอ่ะแสดงออกมาได้ดีมากเลยเว้ยกับอีกคนนึงแกชื่ออะไรนะชื่ออะไรสักอย่างนี่แหละแต่กูแปะรูปไว้ให้แล้วกันเขาก็แสดงดีนะแต่รู้สึกมันสลับบทบาทกันไปหน่อยคือเอาคนที่อายุน้อยกว่ามาเล่นเป็นรุ่นพี่อะไรประมาณเนี้ยอาจจะเพราะสูงกว่าละมั้งหรือว่าเข้าถึงบทบาทได้มากกว่าตัวนักแสดงในเรื่องอ่ะกูไม่ติดอะไรเลยเว้ยกูรู้สึกว่าดี cast ออกมาได้โอเคเว้ยแต่ที่กูติดเรื่องเดียวอ่ะคือเรื่องบทเว้ยคือผีอ่ะมันไม่ได้เลยเว้ยกูไม่รู้นะว่าทุกคนจะคิดยังไงกับตอนเนี้ยแต่กูรู้สึกว่ากูไม่ชอบที่สุดอะถ้าให้คะแนนเรื่องนี้นะหมายถึงให้คะแนนตอนเนี้ยกูคงให้ที่ 0.5 เต็ม 10 เลยเว้ยไม่โอเคอะกูไม่ชอบไอ้เหี้ยแต่กูย้ำอีกครั้งนะว่านักแสดงอะเล่นดีมากๆแต่ตัวบทอะแม่งไม่ได้ส่งขนาดนั้นนะคลิปเนี้ยอาจจะสั้นหน่อยนะเว้ยเพราะกูไม่รู้ว่ากูจะต้องพูดถึงอะไรในเรื่องนี้อีกอะคือแบบมันห่วยจนกูไม่อยากพูดถึงเลยเว้ยแต่ก็อยากทำคลิปอะนะโอเคขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูหนังนะครับขอบคุณครับ ก่อนอื่นเลยกูขอเกริ่นก่อนไอ้2ตอนที่กูพูดไปเมื่อก่อนหน้าเนี้ยกูรู้สึกว่ามันก็ยอดวิวมันก็โอเคนะก็กูก็ประทับใจในส่วนหนึ่งก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะเว้ยอ่ะทีเนี้ยกูอยากจะพูดถึงตอนสุดท้ายแหละตอนที่ชื่อว่าสารล่องหนน่ะเอาตรงๆปะ cast ดีเว้ยนักแสดงแบบมีแต่ตัวท็อปอะไรเงี้ยแต่กูไม่ชอบเรื่องเดียวเลยเว้ยคือมันใส่มุกตลกที่ไม่ควรใส่อะอย่างมุกผีตบหัวอะไรเงี้ยมึงนึกภาพนะเว้ยมึงกำลังซีเรียสกับอะไรสักอย่างแล้วมึงเจอผีตบหัวกูแบบฮะ เขาใส่แบบนี้มันจริงเหรอวะ สวัสดีนะเว้ย เราไม่ได้เจอกันนานเลยวะประมาณ3-4 วัน 5 วัน คลิปเนี้ยกูอาจจะลงไม่ทันฮาโลวีนแล้วเว้ย แต่ว่ามันก็อยู่ในช่วงฮาโลวีนแล้วมั้งเอ้ยหอมแดงกระเทียมว่ะเอ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว โอเค ตอนเนี้ยกูจะมาพูดถึงตอนที่ชื่อว่าศาลล่องหนเว้ย กูว่ามันก็โอเคนะ จากที่กูพูดไปข้างต้นนะเอาแบบ cast ก็โอเค คุณมาร์ทอย่างเงี้ย คุณแพรวาอย่างเงี้ยแม่งโอเคเลยเว้ย เดี๋ยวเล่าคร่าวๆก่อน คือมันมีงานหนึ่งที่ชื่อว่างานฮาโลวีนนี่แหละของมหาลัยหนึ่ง มันจะมีตัวละครหนึ่งเว้ยที่เล่นในคุณแพรวาแม่งต้องการพวงมาลัยอะพวงมาลัยแบบพวงมาลัยอะเออที่มาใส่ดอกไม้เหลืองๆอะแล้วตัวละครคุณมาร์ทก็ไปหามาจากศาลหนึ่งเว้ยที่มันเป็นศาลล่องหนอะโอเคเดี๋ยวกูเกริ่นถึงศาลล่องหนก่อนศาลล่องหนอะถ้าใครที่ไม่เคยรู้ประวัติของศาลล่องหนอะจะสามารถมองเห็นศาลนี้ได้เว้ยแม่ง make sense สุดๆไอ้เหี้ยแล้วพอถึงจุดหนึ่งอะตัวละครอะมันไปรู้ถึงความลับใช่ปะที่มันเป็นเรื่องเล่าในงานอะทำให้มันไม่เห็นศาลเว้ยแล้วก็มีตัวอีกตัวละครหนึ่งแม่งชื่ออะไรนะ กูลืมแล้วนั่นแหละกูดูสักพักแล้วแหละเป็นตัวละครเดียวในรุ่นอะที่ไม่ได้อยู่ในงานเว้ยคือถูกไล่ออกมาตั้งแต่ต้นเรื่องเลยไล่ออกมาจากงานอะเพราะว่ามันทำอะไรไม่ถูกใจรุ่นพี่ทำให้มันเป็นคนเดียวที่สามารถช่วยเหลือ2คนนี้ได้เพื่อเอาเสียงของแพรวากลับคืนแล้วก็เพื่อที่จะเคลียร์เรื่องของศาลอะอะไรประมาณเนี้ยกูไม่อยาก spoil หรอกถ้าพูดตรงๆอะนะใน3เรื่องเนี้ยกูให้เรื่องนี้เป็นอันดับ2เลยเว้ยที่แบบออกมาดูดีอะที่มันดูดีอะนะมันดูดีกว่าพี่เทคที่กูทำไปก่อนหน้าแต่แบบมันก็ยังใส่มุกตลกที่แบบในยุคนี้มึงขำกับอะไรแบบนี้เหรอวะแบบผีตบหัวอะไรเงี้ยกูขอพูดถึงข้อดีของหนังหน่อยแล้วกันคือการกระจายบทเว้ยมันกระจายบทให้3ตัวละครได้แบบโอเคมากๆอะโอ้โหกูยกนิ้วโป้งให้เลยเหี้ยนิ้วโป้งจริงๆอะส่วนข้อเสียก็อย่างที่ว่ามุกตลกอะไรเงี้ยมันไม่ควรใส่เว้ยแล้วก็ว่าไม่ได้หรอกแต่ CG มันก็ลอยจริงๆอะแต่ต้นทุนอาจจะไม่สูงเหมือนหนังโรงที่แบบว่า 2-3 ชั่วโมงอะไรเงี้ยอันนี้มันแค่แบบครึ่งชั่วโมง40นาทีอ่ะเข้าเรื่องของหนังต่อแล้วพอถึงจุดหนึ่งอะที่ตัวละครมันกำลังเคลียร์ทุกอย่างกำลังจะเข้าใจแล้วสรุปเว้ยศาลแม่งมาขอความช่วยเหลือเพราะมีคนเอาของคุณไสยอะไปใส่ไว้ในศาลเว้ยทำให้เขาเรียกอะไรนะตายายเหรอศาลตายายมีตายายอยู่ข้างในไม่สามารถคุมศาลนั้นได้เว้ยไอ้เชี่ยกูแบบโอ้ my god กูไม่เคยนึกถึงจุดนี้มาก่อนกูต้องไปฟัง The Ghost เว้ยมันต้องมีกูก็ไม่อยากจะพูดอะไรถึงหนังเรื่องนี้เยอะนะแบบใน3ตอนที่พูดมาเนี่ยแต่กูก็อยากจะบอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็ทำต่อไปนะแบบเทอม4เทอม5อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าขอให้แบบ production มันดีขึ้นกว่านี้นะเว้ยหรือว่าถ้าเป็นไปได้ก็ลองหานักแสดงที่แบบว่าแม่งตัว top ๆมาเล่นดูอะไรเงี้ยค่าตัวจะแพงหน่อยแต่ว่ามันก็เป็นหนังสั้นนะใช้คำว่าหนังสั้นก็ไม่ถูกเพราะมันถูกฉายในโรงภาพยนตร์ทั่วไทยแล้วก็มาลงใน Netflix กูขอให้คะแนนตอนนี้หน่อยแล้วกันตอนที่ชื่อว่าศาลล่องหนน่ะกูให้ที่4เต็ม5ไม่สิ3เต็ม5ดีกว่ากูยังตัดเรื่องที่มาใส่มุกตลกที่ไม่ควรใส่มาแล้วก็ตอนจบปลายเปิดที่แบบไม่รู้มึงจะเปิดไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยขอให้พวกมึงทุกคนน่ะดูหนังให้สนุกนะเว้ยมีรอยยิ้มทุกครั้งนะเว้ยในการดูคลิปเนี่ยแล้วก็ Trick or Treat นะเว้ยถึงไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงทันหรือเปล่า Goodbye ทุกคน